สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ 25 เมษายนนะครับคุณลูกค้านะฮะ ผมขออนุญาตอัปเดตนิดนึงนะครับผม เมื่อวานนะฮะผมได้นำ Toyota Corona นะครับท้ายโด่งนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับสีเทานะครับนำไปส่งให้กับลูกค้าที่อยู่อำเภอ ที่จริงแล้วเขาอยู่อำเภอนายูงนะครับแต่ว่านัดเจอกันที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณลูกค้านะฮะ ยังไงก็ขอบคุณคุณลูกค้าอีกหนึ่งครั้งมากๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายด้วยนะครับและก็ที่สำคัญนะครับคุณลูกค้า ท่านที่ไม่ทันนะครับผมไม่ทันทั้งเกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงิน และก็สีเทาเกียร์ออโต้เมื่อวานนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจัดสรรให้คุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ <coughs> คุณลูกค้าครับคันนี้เป็น Toyota Corona Exsior นะครับเป็นรถยนต์ปี 97 ด้วยนะครับคุณลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับนะฮะเครื่องยนต์ 1,498 ซีซีนะครับเจ้าของเดิมเนี่ย ใส่เครื่อง 5A มานะครับผมซึ่งมันประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับนะฮะประหยัดมากๆเลยแหละนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบเบรก ABS นะฮะแล้วก็จะมี Airbag 1 ลูกนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัย 1 ลูกฝั่งคนขับนั่นเองนะครับผมนะฮะเรามารับชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ สีสันสวยงามนะครับ 90% เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับเราจะไล่ชมบรรยากาศรอบคันนะครับทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้าไฟหน้าสว่างไสวนะครับไม่มีหมองนะครับ สีสันเต็มเลยครับคุณลูกค้า 90% ได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับนี่เลยครับผมคุณลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับรถยนต์คันนี้นะครับนะฮะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับคุณลูกค้านะฮะสวยงามเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ตัดด้วยล้อแม็กสีดำนะครับนี่เลยครับคุณลูกค้าโอ้โหสวยงามลงตัวนะฮะคันนี้ประหยัดมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าประหยัดมากๆเลยนะครับ ยิ่งท่านใดที่เป็นสาวกของเกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับนะฮะ นี่เลยครับคุณลูกค้า สวยงามมากครับสีสันผมให้ 90% เลยนะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลไว้ดีมากเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ โอเคนี่คือสีฝั่งซ้ายครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราค่อย รับชมทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับตัวนี้เป็น Exsior แล้วด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะเป็น Exsior นะครับไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับคันนี้เป็น Exsior แล้วนะครับผมซึ่งมีความแตกต่างจากท้ายโด่งค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นบอดี้ภายนอกนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารนะครับช่วงลงช่วงล่างนี่ก็แตกต่างจากท้ายโด่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะฮะ ชมหลังคากันหน่อยนะครับนี่เลยครับใสๆเนียนๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะชมภายในกันเลยครับ นี่ครับ ราคานะคุณลูกค้าราคาคุณลูกค้าจับต้องได้แน่นอนนะครับราคา ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่ถูกจนเกินไปและก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับคุณลูกค้านะครับใช้งานได้นะครับ นี่เลยครับผม สวยงามเลยนะครับคุณลูกค้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับภายในเป็นเครื่องหนังนะครับ นี่เลยครับและก็ภายในเนี่ยสวยเลยนะครับคุณลูกค้าภายในสวยสะอาดไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับเล่น เป็นจอทัชสกรีนอย่างดีนะครับผม นะฮะเครื่องเสียงมีให้นะครับผมมี power amp 1 ตัวใต้เบาะฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ นะฮะคุณลูกค้าคุ้มมากๆเลยนะครับคันนี้คุ้มมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าได้เป็น Exsior ด้วยนะครับนี่เลยครับผมนี่คือชิ้นส่วนภายในนะครับ ภายในแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ <coughs> แล้วรถนะคุณลูกค้านะรถไม่เคยชนมาก่อนนะครับคุณลูกค้า ไม่เคยชนหนักมาก่อนเลยนะครับผมได้ความเดิมๆนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับสีสันสวยงามนะครับสีนี่สวยเลยนะครับคุณลูกค้า สีสวย 90% นะครับ ดูครับภายในครับ ด้านในฝั่งซ้ายครับ สวยๆแบบนี้เลยครับคุณลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำภายในกว้างขวางนะครับ นำไปแบบว่าแทนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ กันแดดกันฝนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนอีกต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดที่จะมาซื้อรถกับโบซื้อขายรถยนต์มือสองครับถ้าคุณลูกค้าคิดว่า ไปซื้อรถกับโบดีกว่าราคาถูกดีไม่ใช่ครับคุณลูกค้าคิดผิดครับแต่ถ้าคุณลูกค้า คิดว่าไปถ้าซื้อกับรถโบเนี่ยรถแพงก็อันนี้ก็คิดผิดอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ารถผมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาพอประมาณนะครับคุณลูกค้าเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะครับ ของผมเนี่ยไม่ถูกจนเกินไปนะครับและก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับคุณลูกค้าเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับเป็นรถที่พร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับผมนะฮะการรีวิวผมก็จะรีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ เวลาผมที่ นำรถไปส่งให้กับลูกค้าคุณลูกค้าโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เดินวนดูรถอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า โดยหลักๆแล้วก็จะเห็นในคลิปเลยนะครับผมนะฮะเป็นตรงไหนอะไรตรงไหนเนี่ยผมก็จะชี้แจงให้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนะฮะก่อนนำส่งผมก็จะ ชี้แจงอีกรอบนึงนะครับว่ารถมีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างก็จะแจ้งให้คุณลูกค้าที่รอรับปลายทางได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เกิดปัญหากันนะครับคุณลูกค้านะฮะเมื่อวานนี้ไปส่งลูกค้าที่อุดรก็คุณลูกค้าเชื่อไหมครับ มัดจำบาทเดียวผมก็ไม่ได้ขอลูกค้านะครับคุณลูกค้านะฮะ มัดจำบาทเดียวก็ไม่มีนะครับผมว่าน่าจะมีผมนี่แหละนะเป็นรายหลักๆนะครับบรรดาของ ผู้ประกอบการค้าขายรถยนต์มือสองนะครับ นะฮะ เคยมีลูกค้าคนหนึ่งที่ขอนแก่นก็บอกว่าอุ้ยไอ้โบใจเองมันนักเลงว่ะมันมาแบบว่ามัดจงมัดจำไม่ขอเลยนะครับ ผมไม่ยากนะคุณลูกค้านะขอแค่ว่าคุณลูกค้า แบบว่า ยังไงอะชัดเจนนะครับถ้าคุณลูกค้าชัดเจนเนี่ยผมก็ไปส่งได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับนะฮะโอเคนะครับ มาชมข้างใน กันต่อครับนี่คือชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารครับฝั่งขวานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับคุณลูกค้า นี่ครับภายในสวยๆนะครับเจ้าของเดิมหุ้มหนังมาให้นะครับ สวยงามมากสะอาดมากนะครับน่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับคุณลูกค้านะครับภายในกว้างขวางด้วยนะครับผมนะฮะชมภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันต่อครับนี่เลยครับผมเอกลักษณ์ของ Toyota Corona Exsior นะครับเวลาที่เราเสียบกุญแจคามันจะมีสัญญาณเตือนแบบนี้นะครับ นะฮะนี่เลยครับผมสวยๆเลยครับผม เครื่องเสียงใช้งานได้ครบเลยนะครับคุณลูกค้าเครื่องเสียงคุณลูกค้าก็คุ้มแล้วนะครับมีตัวปรับเสียงให้ด้วยนะครับ ผมดึงนี่ออกก่อน โอเค ผมจะดึง ถ้าเราเสียบเนี้ยมันจะมีเสียงดังนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Exsior นะครับ นี่ครับจะมีตัวปรับเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับปรับแหลมปรับเบสปรับแล้วก็แล้วแต่ความชื่นชอบของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวมาชมด้านหัวด้านท้ายกันต่อเลยนะครับผมนะครับชมชิ้นส่วนกันทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับผมชมภายในกันบ้างครับ ภายในสวยๆครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะเสียบกุญแจเพื่อที่จะได้สตาร์ทเครื่องกันต่อนะครับ โอเค มา ลำดับต่อไปครับมาชม ชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารด้านหลังครับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ นี่เลยครับผม สวยๆนะครับคุณลูกค้านะครับรถได้ความเดิมๆนะครับดูหัวน็อตได้นะครับคุณลูกค้าครับ นี่ครับ ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ โตโยต้ายังอยู่นะครับผม ตราประทับจากโรงงานนะครับ นี่เลยครับผม ด้านหลังก็จะมีตู้เบสให้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับลูกค้าคุ้มเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับด้านหลังกว้างขวางครับสามารถที่จะใส่ของได้เยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันต่อครับ ไปเลยครับ ค่อยๆไปครับคุณลูกค้าโอ้โห สวยงามมากครับสีเขียวเหนียวซับครับคุณลูกค้าครับสีเขียวเหนียวซับขับแล้วดีขับแล้วรวยแน่นอนนะครับเงินในกระเป๋าเหลือๆเลยนะครับไม่ต้องมาผ่อนเป็นรายเดือนนะครับผมนะฮะ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วราคานะอันนี้เป็น Exsior นะครับแต่คุณลูกค้าครับฟังให้ดีผมจะจัดจำหน่ายในราคาท้ายโด่งให้คุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับผมจะแจ้งเรื่องของราคานะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งตอนท้ายคลิปนะครับตอนนี้ผมก็อยากให้คุณลูกค้าได้รับชมชิ้นส่วนภายในเครื่อง กันก่อนนะครับ โอเค นี่เลยครับ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับไม่มีชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับ ดูห้องเครื่องครับ หมายเลขตัวถังกันก่อนเลยนะครับ AT190 นะครับผมนี่เลยนะครับผม นะครับผม นี่เลยครับ สวยๆแห้งๆเลยนะครับ สามารถวิ่งทางไกลข้ามจังหวัดได้แบบสบายหายห่วงนะครับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ตัวเลขยังอยู่นะครับ นี่เลยครับ FB แบตเตอรี่นะครับผมนะครับ จะมีกล่อง ABS ด้วยนะครับผมนู่นเลยครับผม โอเคครับ ลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับ มาเลยครับผมค่อยๆมานะครับ โอเคครับ ไปกันเลย มาดูกันนะครับว่ารถคันนี้จะอยู่กับผมได้กี่วันนะครับ ลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับ 1 2 3เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไม่มีงอแงเลยนะครับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับ ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ ว่าจะมีไอมีควันพ่นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นี่เลยครับ เครื่องยนต์ดีมากเลยนะครับ ผมให้ดีมากเลยนะครับ ไม่พ่นไม่ไอนะครับผมนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ ได้รางหัวฉีดมาด้วยนะครับคุณลูกค้า เป็นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ ประหยัดมากเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือการรีวิวถ่ายคลิปตามสเต็ปตามสไตล์ของผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับผมเป็น Exsior แล้วย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับ ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี 97 นะครับจดทะเบียน 2540 นะครับผมนะครับ รถสมบูรณ์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่วงล่างนะครับผมเรื่องสีสันภายนอกสวยงาม 90% นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับรถพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับนะฮะมันมีตำหนิอยู่ตรงนึงนะครับ ผมลืมแจ้งคุณลูกค้าไปนะครับผม เดี๋ยวแจ้งก่อนเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับคุณลูกค้า ด้านหน้านะครับ อึ๊บ นี่ครับ <coughs> คุณลูกค้าเห็นเส้นๆไหมครับรอยกระจกที่มันวิ่งเป็นเส้นๆครับแต่ว่ามันอยู่ในระดับต่ำกว่าสายตานะครับไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่นะครับคุณลูกค้า คันนี้ได้เป็นกระจก2ชั้นนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็แจ้งให้คุณลูกค้าได้รับทราบกันแบบตรงๆเลยนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับผมนะครับ เวลาขับขี่ที่ก็ มันอยู่ต่ำกว่าระดับสายตานะครับซึ่งไม่ได้ส่งผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับอันนี้ชัดเจนนะครับคุณลูกค้าครับ นะฮะโอเคนะครับสนใจนะครับคุณลูกค้ามาชมได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับ คุณลูกค้าจะมารับเองก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับหรือว่าถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนและที่สำคัญผมก็เก็บเงินปลายทางให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับนะฮะผมเอาอกเอาใจคุณลูกค้าแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับผมราคาที่ผมจะจัดจำหน่ายนะครับปกติแล้ว Exsior เนี่ยมันก็ 50,000 อัพนะครับ 50,000 ขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเป็น Exsior นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ วันนี้เฉพาะคันนี้นะครับคุณลูกค้าผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคาท้ายโด่งนะครับ ถ้า FC ที่ติดตามผมอยู่เป็นประจำก็จะทราบค่อนข้างที่จะทราบดีนะครับผมนะครับคุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับรถยนต์คันนี้นะครับเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานนะครับ ราคาจับต้องได้แน่นอนเพียง 40,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าโอ้โหมันคุ้มมากๆนะครับ 49,000 บาทไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนนะครับผมนะครับขับขี่แบบเป็นครอบครัวได้เลยนะครับภายในกว้างขวางนะครับแล้วก็รุ่นนี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับอึดถึกทนแน่นอนนะครับโอเคครับคุณลูกค้า วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สนใจโทรเข้ามานะครับที่ 085 575 4369 นะครับหรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับที่ 083 000 5440 นะครับสามารถติดต่อผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าไลน์ที่ให้ไว้นะครับนะฮะย้ำกันอีกรอบครับ 0855754369 นะครับ add LINE 0830005440 วันนี้ผมโบ้พร้อมกับ Toyota Corona Exsior สีเขียวเนียวซับ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไป วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ